ระหว่างกองทัพบก กับองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย แล้วก็ด้านอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น นี่เป็นกระทรวงไหนเนี่ยกระทรวงเกษตรหรือเปล่า ฮะฝั่งเนี้ย เป็นกรมป่าไม้ นะเป็นถนนราชดำเนิน สถานที่แห่งนี้ ในเวลาอีกไม่นานเมื่อย้อนไป5 ปี นั่นก็คือเมื่อปี 2551 เป็นพื้นที่ ที่เกิด เหตุเศร้าสลด นั่นก็คือเกิดการ เรียกว่าซุ่มสังหาร การล้อมปราบล้อมฆ่า ของเพื่อนร่วมชาติ คุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ นักสู้ ผู้เรียกว่าสู้จนตัวตาย ไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เขาได้ลงทุนไว้ นั่นก็คือการลงทุนด้วยชีวิต นามสกุลกอบไทยสงฆ์ นามสกุลนี้มาจากโคราช แต่ว่าไปประกอบธุรกิจกิจการงานอยู่แถวจังหวัดกาญจนบุรีกับพี่สาว ค่ำคืนที่เกิดเหตุ นะพวกเราคงได้ฟังได้รู้ได้เล่าเรื่อง มีการ เขียนเป็นหนังสือตำนาน ว่าคุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ เป็นหนึ่งในจำนวนพี่น้องผู้รักความเป็นธรรม รักประชาธิปไตย ท่ามกลางการนำของ ตอนนั้นมีคนที่อยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือ นายเนวินชิดชอบ นะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง ให้มีการเคลื่อนขบวน จากท้องสนามหลวง นะผ่านแกนนำหลายคนผมก็ไม่เอ่ยชื่อ ในขณะที่อาจารย์สุรชัยไม่เห็นด้วยครับวันนั้นน่ะอาจารย์บอกว่าไม่อยากให้เคลื่อนพล แต่ว่าไม่สามารถจะขัด คนที่เขาวางแผนไว้ว่าจะสามารถทำให้เกิด ความไม่ชอบธรรมของฝ่ายพันธมิตรไว้แต่ว่าการเคลื่อนพลจากสนามหลวง มาที่นี่ ไม่น่าเชื่อครับ เป็นการมาแสดงความเห็น เป็นการมายืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดทำเนียบรัฐบาล ไม่เห็นด้วยกับการ ยึดสะพานมัฆวานพื้นที่รอบๆทำเนียบรัฐบาล ของฝ่ายพันธมิตร เป็นการแสดงออก โดยสันติวิธี ไม่มีการใช้อาวุธ ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น จากการเคลื่อนไหวมาแบบธรรมชาติ เท่านั้นเอง ตลอดระยะเวลาการเดินทาง ตั้งแต่สะพานผ่านฟ้ามานะเลยหลุดสะพานผ่านฟ้ามา เหมือนกับเราเข้าสู่พื้นที่ เรียกว่า killing zone หรือว่าพื้นที่สังหาร เป็นพื้นที่ที่ถูกวางกลศึก วางสายสนกลในเป็นค่ายกลไว้ เป็นพื้นที่เหมือนกับข้าศึกถ้าท่านดูสงคราม สามก๊กในเห็นหนังจีนนะครับนะฝ่ายหนึ่งก๊กหนึ่งยกทัพไปผ่านค่ายกลศึกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีการ ผ่านค่ายกลผ่านภูเขาผ่านแม่น้ำผ่านลำธารเข้าไปในพื้นที่สังหารก็จะมีการโห่ร้องปิดล้อมแล้วก็ล้อมฆ่า นั่นคือเราคิดว่าจะเห็นเฉพาะในสงครามเท่านั้น แต่วันนี้เหตุการณ์ที่เป็นหนังภาพยนตร์นั้นได้เกิดขึ้นจริงๆในประเทศไทย ที่ฝ่ายพันธมิตร ที่นำโดยนายสนธิจำลองณขณะนั้นกับพรรคพวกเขา ที่มีมือที่มองไม่เห็นเส้นใหญ่อยู่ข้างหลัง ต้องการโค่นล้มฝ่ายประชาธิปไตยที่เรายังไม่เห็นได้ชัดเจนในเวลานั้น ได้วางสายสนกลในมีแม่ทัพนายกอง มีนายทหารทั้งในราชการในขณะนั้น เมื่อปี51ครับ นายทหารที่ยังรับราชการอยู่ นายทหารนอกราชการด้วยวางแผนเหมือนกับ พี่น้องอยู่ท้องสนามหลวง ฝ่ายผู้รักความเป็นธรรม ฝ่ายผู้ปกป้องรัฐบาลรักประชาธิปไตยเป็นคนต่างชาติเป็นศัตรูที่มาลุกล้ำ เป็นศัตรูที่มาลุกลานประเทศ ที่กำลังจะทำร้ายประเทศ ที่กำลังจะยึดครองประเทศไทยหรือทำลายประเทศไทยให้ย่อยยับ จึงวางค่ายกล นะปล่อยให้คณะ ผู้รักความเป็นธรรม รักประชาธิปไตยเดินทางมาจากสนามหลวง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ ผ่านถลำลึกเข้ามาในค่ายกล ที่พวกเขาซุ่มอยู่สองข้างทาง มีอาวุธ ทั้งปืนทั้งมีดทั้งดาบ มีทั้งสปาต้า มีทั้งมีดแหลมสั้นมีทั้งไม้เบสบอล แล้วมีแท่ง เหล็กใหญ่ๆ พร้อมที่จะหวดฟาดลงไป นะ สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับคนในชาติของเรา สิ่งเหล่านี้เพื่อนร่วมชาติของเราทำกับคนไทยด้วยกัน ไม่แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานที่กัดกันด้วยเขี้ยวด้วยงาด้วยเล็บ ลุมขย่ำกัน ทั้งที่ที่นี่เป็นประเทศไทยที่นับถือศาสนาพุทธ แล้วก็เลยไปไม่ไกลนี้ก็มีวัดภูเขาทอง สมเด็จ ผู้ปฏิบัติงานแทนสังฆราชอยู่ที่นั่น ข้างหลังกองทัพบกเลยไปไม่ไกลเป็นวัดบวร สถานที่ประทับของสมเด็จองค์พระสังฆราช นะสมเด็จพระญาณสังวรสกลมหาสังฆปริยกอยู่ที่นั่น เลยไปหน่อยก็เป็นวัดพระแก้ว เป็นที่ประดิษฐาน พระแก้วมรกต นะ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง พื้นที่ในย่านนี้เป็นพื้นที่สถิต ที่ประทับของพระบุคคลชั้นผู้ใหญ่ และก็เป็นที่ เรียกว่าประดิษฐาน ของสิ่งที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองเราพระพุทธรูป แต่ก็เกิดเหตุร้ายกับแผ่นดินนี้ณสถานที่แห่งนี้ยังไม่น่าเชื่อ วันนี้พวกเรามาที่นี่ เพื่อมายืนยันว่า พวกเราเชิดชู พวกเราชื่นชมพวกเรายกย่อง และพวกเราถือว่า ท่านผู้วายชน นามสกุลกอบไทยสงฆ์ ได้ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ได้เป็นวีรชนของชาติ แม้ว่าเรายังไม่สามารถจะสร้าง อนุสรณ์สถานที่เป็นวีรชน ที่เป็นรูปปั้นเป็นหุ่นให้เขาได้ รวมถึงลุงนวมทองไพวัน วันหนึ่งข้างหน้า เราก็หวังว่าจะมีรูปปั้น จะมีหุ่นท่านเหล่านี้ประดิษฐานอยู่ณจุดที่น่าสนใจ เป็นจุดที่ทุกคนมองเห็นเป็นที่สักการะเป็นที่เคารพเพราะเขาได้เสียสละแม้ชีวิต นั่นก็คือคุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ เมื่อบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ เราจะเห็นรูปปั้นของวีรชนเหล่านี้อยู่ณ จุดทั่วประเทศณจุดสำคัญ นั่นก็คือเพื่อระลึกนึกถึงความยิ่งใหญ่การเสียสละ แม้ชีวิต การเสียสละทรัพย์สินเงินทอง เป็นการเสียสละที่น่ายกย่อง การเสียสละ ลูกเมียเป็นการเสียสละ แก้วตาดวงใจที่น่ายกย่อง การเสียสละแขนขาก็เป็นเพียงแค่การเสียสละ แต่คุณณรงค์ศักดิ์กรอบไทยสงฆ์ได้เสียสละหัวใจที่เคยเต้นให้หยุดเต้น ชีวิตที่เคยเดินที่เคยไปโน่นมานี่ได้ ให้หยุดเดินให้หยุดไปให้หยุดมานั่นก็คือได้เสียสละหยุดชีวิตไว้เพียงแค่นี้ นี่คือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ แม้พวกเราณขณะนี้ก็ยังไม่กล้าที่จะบอกว่าพร้อมที่จะเสียสละ แม้ถ้าไม่เกิดเหตุคับขันจริงพวกเราก็คงไม่กล้าที่จะบอกว่าพร้อมที่จะตายวันนี้ พี่น้องที่เคารพ คุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ไม่สามารถจะมาทำสิ่งที่ เป็นผลชั่ว หรือเป็นผลที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองได้อีกเลย เพราะฉะนั้นเขาจึงปิดฉาก คุณงามความดีวีรกรรมมันยิ่งใหญ่ของเขา ที่ได้ทำให้กับชาติบ้านเมือง ครบรอบ5 ปีค่ำคืนนี้ หลังเที่ยงคืน คาบเกี่ยวกันถึงวันที่2นั่นคือ ดวงวิญญาณของชายผู้หนึ่งที่มาร่วมขบวนการต่อสู้ได้ถูกเพื่อนร่วมชาติลุมสังหารด้วยอาวุธ แล้วก็ได้ตายอย่างอเดจอนาถ แล้วก็คนในชาติของเรามีเพียงคนกลุ่มเล็กๆที่มารวมตัวกันไอ้กลุ่มไซเบอร์ และก็ศิลปินเปิ้ลวาลีและก็กลุ่ม นักร้องนานวงดนตรีอะไรนะ ไฟเย็นกับคณะ มาแสดงความคารวะไว้อาลัยการสูญเสียและการจากไปเพื่อเป็นการจุดเทียนเล่มเล็กๆให้ยังลุกสว่างอยู่ เพื่อเป็นการบอกกล่าวเรื่องราวที่ ชายคนหนึ่งได้เสียสละแม้ชีวิต พวกเราแม้ไม่จำนวนหมื่นจำนวนแสน ไม่ได้ถึง100 คน แต่ก็ได้มาแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ว่าคุณไม่ตายฟรีคุณไม่ตายเปล่า พวกเราพร้อมที่จะมายืนยัน ว่าสิ่งที่คุณ ต้องการและสิ่งที่คุณได้ลงมือทำและเสียสละแม้ชีวิตนั่นคือต้องการให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย ต้องการให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ต้องการให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ทำงานอย่างต่อเนื่องต้องการให้ประเทศเปิดโอกาส มีความเท่าเทียมมีความเสมอภาค มีกฎหมายมาตรฐานเดียว ต้องการให้ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่ และวันนี้บ้านเมืองเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นได้ พวกเรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าเราจะทำให้ความฝันของคุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ แม้ว่าจะไม่สามารถเสกเป่าดลบันดาลให้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนได้ แต่การมาที่นี่ของพวกเราก็มายืนยันว่าเจตนารมณ์ที่ท่านมีอยู่ ถ้าดวงวิญญาณของคุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์สถิตอยู่ณสวรรค์ชั้นวิมานแมนชั้นไหนก็ตาม ขอจงให้เทพเทวดาจงนำข่าวนี้ไปบอกแต่ดวงวิญญาณของคุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ ว่าพวกเรามาที่นี่ ได้มารวมตัวกันทำบุญ ได้ทำสังฆทาน ได้ทำบังสกุลอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้วายชนตามความเชื่อทางศาสนาที่พวกเรามีอยู่ แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของเขาจงรับรู้ ว่าคนในประเทศณเวลานี้ ฝ่ายประชาธิปไตยไม่ได้นิ่งดูดายไม่ได้เฉยเมย ต่อการที่เขาต้องลงทุนด้วยชีวิตเพื่อให้ประเทศนี้ ถูกตอกเสาเข็มประชาธิปไตยเพื่อให้โครงสร้างประชาธิปไตยนั้นได้ถูกปลูกสร้างขึ้นอย่างยั่งยืนและก็มีความมั่นคง วันหนึ่งข้างหน้า เราจะได้อ่านเรื่องราวและได้สดุดีชื่อนรงศักดิ์กรอบไทยสงฆ์อยู่ในทำเนียบที่เขียนด้วยทองคำ กับบรรพชนของเรากับวีรชนของชาติหลายยุคหลายสมัยว่าพวกท่านทั้งหลายได้เสียสละ พวกท่านได้ให้แม้ชีวิตเพื่อให้ประเทศนี้เป็นการลดน้ำพรวนดินการต่อสู้เพื่อที่จะหมุนกงล้อการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยในวันข้างหน้าและก็คงไม่ช้าจนเกินไป เรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าการจากไปของคุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ จะไม่เป็นการจากไปแบบสูญเปล่าเรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าประเทศนี้ยังต้องการการสืบต่อเจตนารมณ์ของผู้วายชนที่ได้เสียชีวิตท่ามกลางการล้อมปราบการสังหารจากการเข้าใจผิดของพี่น้องเพื่อนร่วมชาติที่เป็นกาดพันธมิตรที่เป็นทหารส่วนหนึ่งที่ฝึกการฆ่าคนมีอาวุธครบมือแล้วก็มาฆ่าเพื่อนร่วมชาติอยู่ริมถนนราชดำเนินแห่งนี้ซึ่งมีความหมายในชื่ออยู่ในตัวเป็นเรื่องที่น่าอัปยศเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่คนไทยมาฆ่ากันเองณใจกลางเมืองหลวงที่เป็นศูนย์กลางของประเทศศูนย์กลางการบริหารศูนย์กลางศาสนาศูนย์กลางศิลปะวัฒนธรรมศูนย์กลางการศึกษาศูนย์กลางการบริหารประเทศอยู่ที่นี่แต่เพื่อนร่วมชาติของเราที่มีความเห็นต่างทางการเมืองกับถูกเข่นฆ่าแบบป่าเถื่อนแบบโหดเหี้ยมอำมหิตแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจ คนที่ทำร้ายเพื่อนเราก็ไม่ใช่คนต่างชาติมาจากเขมรมาจากประเทศจีนมาจากแอฟริกาผิวดำที่ไหนก็เป็นคนในย่านนี้ ก็เป็นคนที่อยู่ข้างหลังเบื้องหลังหรืออยู่เบื้องหน้าเกี่ยวข้องพัวพันกับการปิดล้อมทำเนียบรัฐบาล เข้าไปยึดทำเนียบทำนายถึง 3-4 เดือนคนพวกนี้กลับไม่สำนึก พี่น้องที่เคารพ เรามาที่นี่เพื่อไม่ต้องการให้เกิดความอาฆาตแค้นเข็นฆ่ากัน เรามาที่นี่ไม่ต้องการจะมา ทำให้แผลของความรู้สึกเจ็บปวดมันขยายตัวแล้วก็กว้างขึ้นแต่เรามาที่นี่เพื่อต้องการปิดแผลให้เกิดความรู้สึกดีๆในชาติบ้านเมือง บ้านเมืองของเราจะต้องเดินไปข้างหน้าประเทศไม่สามารถจะหยุดหรือถอยหลังหรือจะมาแช่แข็งกันได้ มีแต่การหมุนกงล้อแห่งการเปลี่ยนแปลงให้ขยับสับเปลี่ยนไปทัดเทียมนานาชาติเท่านั้น เราจึงหวังว่าเพื่อนร่วมชาติของเราพี่น้องในประเทศหรือว่าอยู่ในต่างประเทศ ถ้าได้ชมคลิปเสียงนี้ผ่านไทยไว้ ให้ท่านได้แน่ใจว่าคนไทยทั้งประเทศ ได้ไว้อาลัยและก็ได้ขึ้นทำเนียบ แม้วันนี้เรายังไม่สามารถจะสร้างอนุสาวรีย์เป็นรูปปั้นได้เหมือนกับในประเทศที่เขาเจริญแล้ว แต่ คุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ วีรชนของเรา ที่ได้เสียสละที่ยิ่งใหญ่คือเสียสละชีวิต พวกเราได้สร้างอนุสาวรีย์ของเขาไว้ในหัวใจในทำเนียบการเสียสละในทำเนียบของการต่อสู้แล้ว พี่น้องที่เคารพ จึงอยากมายืนยัน ว่าเวทีเล็กแห่งนี้จะเป็นเวทีที่ยืนยันว่าคนไทยจะไม่ยอมให้มีการฆ่ากันอีก คนไทยจะต้องใช้เหตุผล คนไทยต้องใช้ปัญญา คนไทยจะต้องใช้ความรู้สึกในการพูดคุย จะต้องใช้การเจรจาจะต้องใช้การบอกกล่าวกันเพราะเราไม่สามารถจะไปหนีไปไหนได้เราเป็นคนในชาติเราเป็นคนในประเทศนี้ นี่คือสิ่งที่น่าอัปยศที่มีการแบ่งฝ่ายแล้วก็ถึงกับทำร้ายกัน เพราะฉะนั้นผมยังอยากกราบเรียนกับพี่น้องและขอยืนยันว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเรา ขอให้นักการเมืองได้มีจิตสำนึก โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคใต้วันนี้ มีกาดของฝ่ายที่มาปิดล้อมชุมนุมถูกยิงเสียชีวิต1คน และก็ถูก บาดเจ็บอีก1คน เรายังไม่รู้เลยว่าจะมีคนเจ็บคนตายเพิ่มขึ้นหรือไม่ เรื่องพวกนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนักการเมืองภาคใต้โดยเฉพาะคนของพรรคประชาธิปัตย์ ที่เกี่ยวข้องพัวพันออกไปในม็อบไปเกี่ยวข้องไปให้ท้ายไปยกหางจะต้องรับผิดชอบนอกจากรัฐบาลจะต้องให้ความเป็นธรรมแล้วนักการเมืองที่อยู่ในพื้นที่ไม่สามารถจะปฏิเสธความรับผิดชอบได้ไม่ควรจะเอาพี่น้องประชาชนมาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะทำลายล้างกันบ้านเมืองเราควรจะ ขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงแบบ ความมีอารยะแบบความเจริญแบบนานาชาติเขา อย่าเอากำลังมาต่อสู้กันเพื่อโค่นล้มหรือเพื่อหักล้างอีกฝ่ายหนึ่งเพราะนั่นเป็นเรื่องของความล้าหลังเป็นเรื่องของมนุษย์ในอดีตเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราอีกต่อไปเวทีนี้จึงเกิดขึ้นมาผมขอขอบคุณญาติมิตรเพื่อนพี่น้องของเราทุกคนที่มาทำเวทีแห่งนี้ ที่ได้ก่อให้เกิดเวทีแห่งนี้จากการหลอมรวมกันจากการตัดสินใจคนนั้นช่วยนิดคนนี้ช่วยหน่อย นะแม้ว่าผู้คนจะมาไม่มากแต่พวกเราก็ได้ทำหน้าที่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ยืนยันว่าคุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์นั้นไม่ได้ตายเปล่าไม่ได้จากไปหายไปกับสายลมแสงแดดพวกเรายังมาทำหน้าที่ยกย่องสดุดีเขานะจุดประทัดแห่งหัวใจให้ดังสนั่นหวั่นไหวไปในจักรวาลให้รู้ว่าพวกเรายังระลึกนึกถึงคุณอยู่คุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ขอให้ดวงวิญญาณของคุณไปสู่สุคติขอให้ดวงวิญญาณของคุณได้รับรู้ว่าพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อยืนยันว่าบ้านเมืองนี้ไม่สามารถจะปกครองด้วยแบบเผด็จการอื่นๆได้ไม่ว่าจะเผด็จการแบบไหนเพราะวันนี้เรายืนยันว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศจะต้องเป็นของประชาชนไม่ว่าจะเป็นอำนาจบริหารแม้วันนี้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งยังไม่มีอำนาจถึง 100% หรือไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำรัฐสภาที่กำลังพิจารณากฎหมายวันนี้มีอำนาจไม่ถึง 50% หรือไม่เกิน 30% ด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดถึงศาลที่มีอำนาจเต็ม 100% และอำนาจอื่นๆของรัฐบาลและฝ่ายนิติบัญญัติก็ไปอยู่ที่ศาลองค์กรอิสระหมด แต่พวกเราที่นี่มายืนยันว่าวันหนึ่งพวกเราจะทำให้อำนาจของประชาชนนั้นเต็มร้อยอำนาจนิติบัญญัติเต็มร้อยอำนาจบริหารเต็มร้อยและอำนาจฝ่ายตุลาการจะต้องมาจากประชาชนเชื่อมโยงกับประชาชนยึดโยงกับประชาชนบรรดาฝ่ายตุลาการจะต้องมีจิตสำนึกได้ศึกษาบทเรียนว่าด้วยจิตสำนึกแบบประชาธิปไตยนั้นเป็นอย่างไรเรื่องพวกนี้จะต้องขับเคลื่อนและจะต้องผลักดันในขบวนการปฏิรูปประเทศไทยหรืออื่นๆพวกเราจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยวันนี้ผมจึงอยากมายืนยันแสดงเจตนารมณ์ให้คุณณรงค์ศักดิ์กอบไทยสงฆ์ดวงวิญญาณท่านสถิตอยู่ณสถานวิมานแมนสวรรค์ชั้นไหนได้จงรับทราบว่าพวกเรามาทำหน้าที่ในฐานะเพื่อนร่วมอุดมการณ์มิตรร่วมรบที่ยังต้องทำหน้าที่อีกต่อไป ความสำคัญของการ จัดงานในวันนี้ไม่ได้อยู่ที่พวกเรามาทำหน้าที่แต่อยู่ที่ ผู้เสียชีวิตอุดมการณ์ของเขาได้รับการสืบต่อได้รับการขับเคลื่อนได้รับการหมุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามเจตนารมณ์ที่เขาได้มุ่งหวังไว้ผมจึงขอยืนยันกับญาติมิตรของเราและดวงวิญญาณผู้วายชนรวมถึงเทพยดาวาดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศนี้จงรับรู้ว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อยืนยันว่าเราจะขับเคลื่อนต่อสู้แบบสันติวิธีใช้เหตุผลเดินบนเส้นทางสายกลางและนำชัยชนะมาให้ประชาชนวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับ